เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คืองี้ คืองี้ <laughs> เมื่อกี้บอกว่าจะไปนอนใช่ไหม คืออ่ะเผื่อใครมาดูย้อนหลังนะคะ คืองี้ชนมเล่าให้ฟังก่อนว่า เมื่อกี้ชนมไลฟ์ใช่ป่ะ แล้ว แล้วคืออินสตาแกรมชนมอะไอจีชนมอะมันมีแจ้งเตือนเว้ย มันมีแจ้งเตือนของของ SEVENTEEN แล้วแบบ อ่ะ แล้วคือ คือตอนแรกอะชนมก็แบบว่า เออ คงไม่มีอะไรหรอก เพราะวันนี้ชนมเพิ่งดู เพิ่งดู fan meet ไปใช่ปะ ก็คงคิดว่าแบบคงเป็นกิจกรรม meet อะไรสักอย่าง แล้วเมื่อกี้ก็ไลฟ์ พอไลฟ์เสร็จปุ๊บ ลงไลฟ์ปุ๊บ ชนมก็เลยกดเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออ แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเว้ยทุกคน คือเดี๋ยวนะ คนโลกอะโลกแบบคนโลก คือ เออไม่ต้องตกใจ ทุกคนไม่ต้องตกใจ ผมตกใจคนเดียวพอ เดี๋ยวนะมันมัน capture เสียงแล้วใช่ไหม ผมปิดปิดก่อน คือ SEVENTEEN ประกาศ comeback วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาที่กำลังจะถึง ซึ่งเป็นวันครบรอบ สิบ ปีของ SEVENTEEN นะคะ แล้ว แล้ว <laughs> แกเชื่อปะไลฟ์เนี้ยคือหวีดล้วน คิดว่าคงไม่มีใครหลงมาดูหรอก เออ ไม่เป็นไร คืออยากหวีดเฉยๆ <laughs> ไม่มีอะไร คือเห็นแล้วทีเนี้ย ก็เลยคิดว่า เขา comeback ทั้งทีเนอะ เนอะ ซึ่งชนมอะรอ รอว่าเมื่อไหร่จะ teaser เว้ย คือวันวันนี้เป็นวันที่ คือทั้งแฟนอินเตอร์ ทั้งแบบแฟนหลายๆคนอะคือก็แบบว่าบ่นบ่นว่าแบบ ทำไม SEVENTEEN จะ comeback แล้ว อีกแบบว่าอีกเดือนเดียวเอง ทำไมถึงยังไม่มี teaser ทำไมถึงไม่มี เออ spoil บั้ม ทำไมถึง ถึงไม่มี pre-order อัลบั้ม ไม่มีอะไรทั้งสิ้น คือเงียบมาก ในขณะที่มันมีวงก็คือมีกิจมีกิจกรรม มีออกอะไรที่ตลอดเวลานะคะ เอาละ ในที่สุด วันนี้ก็มีแล้ว teaser ซึ่งชนมอะเห็นแวบๆเนาะชนมอะเข้าไปดูแบบแป๊บๆ แล้วก็ดูแค่ในเอ่อดูแค่ในไอ้ story ไอ จี ซึ่ง story ไอ จี มันคัดมานะคะ ก็มาดูใน YouTube เต็มๆ แล้วชนมเห็นกระหลัดอะกรีดกันแรงมาก ก็คือขอกรีดบ้าง ขอกรีดบ้าง ขอกรีด ขอพื้นที่แมวให้แมวกรีดแค่นั้นแหละ พอ โอเคนะ ทุกคน อ่ะ เอาล่ะ เราจะเดินละมาดูเริ่มเลย ก็คือ SEVENTEEN อัลบั้มที่ห้า อัลบั้มเต็ม Happy Birthday Dare or Data ไป ไม่คือมันเป็นคอนเซ็ปต์แบบ เฮ้ย พี่โคมหล่อมาก คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ คือ คือ หมี วิชอบชอบชอบแมทช์เมื่อกี้สวย คือเหมือนอะไรรู้ว่ามันเหมือน คืออะไรเอ่ย ไม่ใครรู้ไม่ใครรู้ไม่ใครรู้ไม่ใคร อยู่นี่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  คือทุกอย่างเร็วมากเลยอะเดี๋ยวเรามาอันนี้รอบสอง เดี๋ยวค่อยมีพอสขอแบบอัปเดต คือไม่ต้องตกใจโมเดลมันอ้าปากได้เพราะว่าฉันเอามือปิดปากตลอดเวลา เฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะตอนจุนทำทำบั้มก่อนอันเนี้ย โอ้โน ไม่ไม่เข้าใจไม่ไม่บั้มนี้ทำทำสิบสามคนเว้ยทำสิบสามเว้ยโอสิบสามเว้ยโอสิบสาม Shoot for yourself Dare or dead มีให้เลือก คือ what คือ what เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งสติก่อน ครั้งนี้ ครั้งนี้เราจะไม่หวีด เราจะไม่หวีด <sighs> ทุกคนหยุด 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 เดี๋ยวเราค่อยไป Dare กับ Death นะคะ คือ คือคอนเซปต์อะไรก่อน <laughs> เซฟบอย อันนี้ เรา <coughs> จะใช้สมาธิ เราจะใช้สมาธิแหละ เราจะใช้สมาธิทั้งหมดในการดูนะคะ อาจจะมี pause บ้าง อาจจะมี pause บ้าง โอเค Dare or Death เดี๋ยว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 ข้างล่างมันมีคำว่า warning นะคะ warning twelve face and one daredevil do not forget they are one อ๋อ ก็คือ สิบสองใบหน้าและปีศาจอย่าลืมว่าพวกเขารวมเป็นหนึ่ง <gasps> คุณจิลินคุณจิลินจะมาฟักชนมกรีดเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชนมจะชนมจะตั้งใจดูรอบนี้ตั้งใจดูแดออเดนะคะกล้าจะตาย อันนี้เป็นฉากที่ เดินออกมา ขึ้นบันได เดี๋ยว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 ขอกลับมาดูก่อนคือก่อนหน้านี้ตอนที่มันมี มี teaser อันแรกออกมามันมีรูปเค้กที่ที่มีป้าย missing ฉันจำได้ แล้วเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ มันมีป้าย missing เหมือนเดิม missing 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 อ๋อนี่ไงคือรูปนี้ missing seventeen มันไม่ชัดอ่ะอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก คืออันเนี้ยเป็นฉากที่วอนอูเมื่อกี้ถูกไหม โดดลงมา แต่ที่ลงมามันเหมือนมินกยูอ่ะ แล้วคือพี่คุปพี่คุปพี่คุป พี่คุปหลง กูจีเล่นเมื่อกี้เป็นเพื่อน ไม่ ไม่อันนี้ก็คือปีศาจลงมาใช่ไหมก็คือเมื่อกี้ โดดลงมาปุ๊บ แล้วก็มีลงมาเป็นบ่อแบบคือเวนอมมาก แล้วคือตัดภาพมาเป็นบีที่บีกำลังวิ่งหนี คือคือขอโทษนะ งานละครเข้าเซเว่นทีนได้ยังคะ โปรดโปรดเอาเมนหนูไปเล่นละครด้วยค่ะ คือตั้งแต่วันอูแล้ว คือหลอนมากคือมันเหมือนแบบ คือเซเว่นทีนทุกคนอะคือเท่ากับหนึ่ง แล้วมีปีศาจหนึ่งตัว ที่แบบ ปะปะ อันนี้มัน คือโมชิ มองเห็น เงาในกระจกใช่ไหมเมื่อกี้ แล้ว ทำไมต้องเป็นอูจี Why Why ซุนฮุน Why <coughs> เก็บความเป็นสาววายไว้ในใจนะคะอัช อัช คือไม่มีอะไรไม่มีอะไร คือเหมือนหนีอะไรสักอย่างอะที่แบบ ปีศาจก็คือหนีตัวเองปะ ในลิฟต์ในลิฟต์ไม่เมื่อกี้ชานมเห็น แอบเห็น เขามีแบบ มีมีวิเคราะห์กันเว้ยว่าฉากเนี้ย ใน ในลิฟต์ฉากเนี้ยกล้องวงจรปิดอ่ะมันคือวันที่ยี่สิบแปดเดือนสี่ปีสองห้า เวลา เที่ยงคืนหนึ่งนาที ทำไมต้องเป็นวันที่ยี่สิบแปดเดือนสี่ปีสองห้าเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเพราะว่าปล่อย teaser วันนี้เหรอ ใช่ไหมเวลาเวเวลาเกาหลีใช่ปะ พอดีเลยปะ ใช่ปะเพราะว่าของไทยมันประมาณสี่ทุ่ม คือ Seven เป็น First Draft หรอ หรอหรอ คือชอบฉากนี้ของ ห้ามากเลยอะ บีเอฉันน้องแดดที่รัก คือจุนกับ ขอร้อง ทุกคนคิดถึงจุนขอร้องล่ะ คือแสดงว่าจังหวะที่ถ่ายวอนอูยังอยู่ แต่ก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าตอนแรกพวกนางก็บอกว่านางจะ comeback ด้วยการอัดเสียงสิบสามคนอยู่แล้ว เอาละ ถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจแล้ว เราจะไป Dare or Death Dare or Death คนเราอ่ะมันต้องก้าวอะ สู้เขาเว้ยไอเสือ วอนอูวอนอูลูก วอนอูลูกวอนอูลูก เธอ มัน ทุกอย่างมันเต็มไปหมดเลย ใครคือคนนั้นอะจุนเหรอ How หรือว่ามันคัดหลายๆคนวะ ใช่ไหม เพราะนี่มันเวอร์นอน อันนี้พี่คุป อันนี้น่าเหมือนจุน จริงนะอันนี้ดีเค ขออภัยนะคะ ไม่ได้เป็นกะหลัดที่แบบว่าจำหน้าทุกคนได้ขนาดนั้น Face the Challenge Burn a New เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เรายังมี คลิปก่อนหน้านี้ ย้อนไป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 ไหนมาดูเดท เมื่อกี้คือแด หน้าพวกเธอเหมือนกันขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ วอนอูที่มองลงไป เห็นพี่คุป ที่เปลี่ยนนะ ไม่เคยรู้สึกว่าจะเป็นทีมหน้าตาเหมือนกันขนาดนั้นมาก่อน เอามานอนก่อนนะคะสวัสดีสวัสดีนะคะคุณชิลินเดี๋ยวชนมก็ไปแล้วชนมเข้าไปกรีดเฉยๆ สวัสดีนะคะ เนี่ย นี่ไง มองเห็นแล้ว seventeen date of birth date of birth ก็คือวันเกิดวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสิบห้า last seen location คือ rooftop last known message มีไหมวะ อะไรอะมองไม่เห็นอะ เอาใหม่ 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 ว้ามันบัง Possible intention if seen do not อะไร <coughs> มองไม่เห็นอะ Without challenge there is no new beginning คือพวกนางจะรีบอร์นแล้วอะ อึ้ง อึ้ง ทึ่งเสียว คืออย่างงี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวนกลับมานี่ แล้วถ้าหากว่าฟังเอาแบบอันนี้ที่สนใจมาก คือ beat เนี่ย คือ beat ที่ตั้งใจทำมา spoil เพลง ตั้งแต่ช่วง ซูเปอร์ โชว์ รู้สึกว่าดนตรีเปิดรับกับการใช้ เยอะขึ้น ที่ไม่ใช่แบบ live music ที่ไม่ใช่แบบ ทำไมยังไม่นอนกัน โอ้โหบัตรนี้ ส่ง comeback คือปกติอะ SEVENTEEN จะ comeback สลับกันก็คือระหว่างสดใส กับ dark dark และอันเนี้ย dark มาก คือก่อนหน้านี้เป็น Love Money Fame ใช่ไหม แล้วครั้งนี้เป็น Fame อ๋อ หรือว่า หรือว่าตั้งใจจะ ลองทำอะไรใหม่ๆไปเลยเพื่อแบบ คอนเซปต์แบบใหม่แนวเพลงแบบใหม่ ปกติ SEVENTEEN ไม่ได้ออก อี ดี เอ็ม ขนาดนั้นปะอันเนี้ยคือเหมือนเป็นครั้งแรกที่ อี ดี เอ็ม แล้วก็ หัวใจหัวใจผม รับไม่ได้ เออ เออ มีแค่นี้ เราเล่นวนเล่นหลายรอบมากก็คือถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็ลองไปดูกันได้เลยอย่าลืมติดตามฝากติดตาม comeback ของ SEVENTEEN ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป Eye on You ใจเย็นใจเย็น ขออ่านคอมเมนต์หน่อย Only K-pop where all member are visual. The transition from Mingyu to Minghao and then the back and forth. เออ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 ขอบคุณ ขอบคุณ SEVENTEEN ขอบคุณอูจีสำหรับ comeback ครั้งนี้ เอ่อ <laughs> เอาล่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เรารวบรวมสมาธิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น <laughs> แต่จะเสียสติไปชั่วครู่อะจริงๆนะ ฉัน ฉันรู้สึกเหมือนฉันเสียสติไปชั่วครู่จริงๆ ฉัน ฉันกลับมาแล้ว ชนมดึงสติกลับมาลูก ก็ ขอบคุณอูจีที่ กล้าทำอะไรใหม่ๆ คิดว่าคงแบบ เชื่อว่า member ทุกคนคง คงอยากที่จะ ทำคอนเซปต์แบบใหม่ เพื่อที่จะแบบว่า เฮ้ย ครบรอบสิบปี อยากจะทำอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็ ครั้งนี้ก็เดี๋ยว member ก็จะเข้ากรมกันค่อนข้างเยอะ ดังนั้น ดังนั้น เรา เราอย่าลืมปั่นวิว หยอกหยอกหยอก เราติดตาม Seventeen นะคะ ฝาก Seventeen ไว้ในอ้อมอกของทุกคนด้วย ปัจจุบัน Dare or Dead ขึ้นเทรดประเทศไทยแล้ว มันดีมาก มันดีมาก คือจากคนติดตามเพลง อู จี คือ ยังคงติดตามอยู่นะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้ติดตามทุกกิจกรรมของ Seventeen แต่ว่าเราชอบเพลงที่อูจีแต่งมาก ดังนั้น appreciate ทุกอย่างรักอูจีนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วหมดแล้ว บอกแล้วไลฟ์นี้ไม่ได้มาทำอะไร เมื่อกี้เฉยๆ <laughs> อย่าลืม ฝากติดตาม Seventeen ด้วยนะคะ ใครหลงเข้ามาสามารถกดไลค์และกด Subscribe ช่องแมวส้มได้ณที่นี้ แฟนมีตวันนี้ โคตรตึง ชีวิตติ่งเกาหลีมันยากจังวะ หืม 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 เหนื่อยวะ <laughs> ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เอาบอกเลย ไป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 นอนไปนอนไปนอน ฝันดีทุกคนนะคะ แต่น้องแค่อยากมากรีด teaser เฉยๆอะเดี๋ยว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 เอ่อ comeback เอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้เปิดอัลบั้มให้ดูอะเรากลับไปดูบั้มกันใหม่ไหม ไม่ได้ปะวะ เอ่อชนมเห็นแล้วว่าบั้มรอบนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับมาก อยากรู้ว่าทำไมเป็นสีเขียว เขียวแบบ เขียวแบบปกปกชนมอะทุกคนเห็นปกไลฟ์ชนมปะคือมันเขียวแบบนั้นเลยเว้ย เว้เว้ เออ ฉันรอละกัน ฉันรู้ว่าพวกเธออะตั้งใจดีไซน์อัลบั้มมาตลอดนั่นแหละ เออ แล้วก็ทุกคอนเซปต์ทุกเพลงที่พวกเธอแต่งน่ะ ฉันเข้าใจเซฟ ฉันเข้าใจ แล้วแล้วเธอทำบั้มรอบนี้มาสามอันน่ะ เธอทำไม่เหมือนกันเลยอ่ะ แล้วฉันจะทำยังไง ฉันก็ต้องซื้อไหม ฉันจะเอาเงินที่ไหน <laughs> เซฟสิบปีเว้ย สู้เขาเว้ยกะหลัดเว้ย สู้เขาเว้ย <laughs> ไปแล้วเหมียว เออ